สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมสุขุสุขคนนะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวเลขโชคลาภมาบอกให้กับแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดมินนะคะท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานเทพสุดานะคะท่านผู้ชมอยู่ที่อำเภออะไรพี่
เนี่ยน่าจะเป็นหนองกรุงศรี
อ๋ออำเภอหนองกรุงศรีเนาะ ลืมหมดไหมน่าจะอยู่หนองกรุงศรีนะคะท่านผู้ชมนี่เพิ่งเอ่อออกจากสะพานมาลงสะพานมาพอดีนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีจุดมุ่งหมายเออยังไม่ถึงหนองกรุงศรีเด้อคุณหนองกรุงศรียี่สิบสามกิโล
ร้อนเขต
เอ้าหนองกรุงศรียี่สิบสาม
เพราะดูตรงนี้มันเขต
โอ้แม่นบ่ล่ะ
มันเขตอำเภอหยัง
เอากระถามเจ้าเจ้ามาถามข่อยอีกนี่นะปูปลาคือหลายแท้ อืมนะคะท่านผู้ชมเขาเจ้าโอ้เขาเจ้าตากปลาตากหยังเนาะ อาหารการกินหลายนะคะ สถานที่นี่ก็ เป็นสถานเอ่อ อยู่ละอยู่ลำเปล่าอยู่เขื่อนลำเปล่านะคะท่านผู้ชมผู้ชม
สวยงาม
อ๋อนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะท่านผู้ชมที่จะไปที่ที่ไหนนะเราจะไปไหนกันวันนี้
อำเภอห้วยเม็ก
อ๋อจะไปอำเภอห้วยเม็กนะคะท่านผู้ชม จะไปอำเภอห้วยเม็ก เพราะว่าเอ่อจะไปหานนทิยานะคะท่านผู้ชมไปหานนทิยาเป็นยังคือต้องไปหานนทิยา เพราะว่านนทิยานะคะ ก็เอ่อได้ยินว่ามีตัวเลขโชคลาภเข้าวันนี้ก็เลยจะไปเยี่ยมนนทิยานะคะ คิดถึงนนทิยาก็เลยจะไปหานนทิยา แล้วก็ถ้าได้ตัวเลขโชคลาภก็จะนำมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเราก็มีตัวเลขมาฝากแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ เอาไปทางไหนวะเนี่ย
ตรงไปมั้ง
เอาไปทางนั้น
หนองกรุงศรี
นั่นเด้ห้วยเมฆบ่
อ่า
ฮะ
แม่น
ไปทางห้วยเมฆกันบ่
แม่น
โอ
เพิ่นอยู่ห้วยเม็กเราบ่ได้อยู่หนองกรุงศรี
้ โอ้ โอ้ห้วยเมฆมันอันเขียนเป็นรูปรูปพระธาตุพนมหมองนี่บ่ที่เขาเจ้าว่าน่ะ เป็นไอ้พระธาตุพนมพร้อมไหม ที่อันนั้นขึ้นเมื่อกี้นี่ไหมโอ้ยลืมได้เซียน
ลืมจ้ะ
อ๋อมื้อนี้ก็ส่งน้ำมนต์ให้หมดสุกูสุคนแล้วนะคะท่านผู้ชม มีมีลืมอีกคนหนึ่งนะคะเพิ่นอันสิเอาอันรูปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปส่งให้เด้อค่ะเด้อคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็เดี๋ยวแอดมินจะไปส่งให้นะคะ ก็ เอาต่อต่อต่อจักว่าไปฮอดไซแล้วนี่ลืมแล้วแหมไปว่าไปฮอดไซแล้ว
กำลังจะตัวเด็ก
กำลังสิให้ตัวเลข
กำลังจะได้แล้ว
<laughs> กำลังสิได้บ่ได้จักเทื่อเว้าไปเว้ามาแอดมินก็หลงสาวนะคะเอาเอาเป็นว่าให้ตัวเลขก่อนก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินสิให้ตัวเลขก่อนเอ่อเป็นหยังคือให้ตัวเลขเนาะเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมโชคดีมีโชคลาภแต่ว่าทั้งนี้ทั้งทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะคลิปทุกคลิปที่เราทำไปช่องทุกช่องที่เรานำเสนอนะคะที่เรานำเสนอผ่านสื่อจากช่อง YouTube นะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะกะชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกตัวเลขโชคลาภตัวเลขโชคลาภมาจากไหนนะคะก็ได้มาจากหลวงตาภูเวียงนะคะท่านผู้ชมได้ตัวเลขโชคลาภมาจากหลวงตาภูเวียงนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดมินก็ได้เขียนไว้อยู่แต่ไม่ได้ลงต้องขอโทษจริงๆขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ลงเด่นแต่ว่าเอ่อหลวงตานั่นบอกอยู่ว่าเจ้ตังนี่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 ไหมค่ะงวดที่แล้วเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินถ่ายให้ดูก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะนี่ถ่ายอยู่ในรถเนาะนี่ค่ะอ่างวดที่แล้วหลวงตาเพิ่นให้เจ๊ตังแต่ว่าเจ๊ตังผัดลืมลงค่ะท่านผู้ชมมันอยู่ใน <laughs> มันอยู่ในสมุดหลวงตาก็เลยโทรมาถามว่าเอาเจ๊ตังถึกเลขบ่เพิ่นว่าเจ๊ตังก็เลยบอกว่าโอ้ยหลวงตาผู้ขาลืมลงนะคะก็เลยบอกว่าผู้ขาลืมลงเลยบ่ได้โชคลาภนะคะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะเอ่อจะบอกตัวเลขให้นะคะหลวงตาก็โทรมาบอกเมื่อคืนนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะก็ได้มาแล้วหนึ่งสี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่สอง
แล้วอ๋อแมน
สี่สาม
สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
อา
สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะหลักสี่นะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามแล้วก็หลักห้าก็จะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามแล้วก็หกหนึ่งหกสองหกสามหกหนึ่งหกสองหกสามนะคะท่านผู้ชมอันนี้กะกราบขอโทษท่านผู้ชมสุขุสุขคนนะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมอาจจะว่าโอ้เจ๊ตังทำไมไม่ลงนะคะคือบางทีมันก็ทำไม่ทันคลิปเยอะ ทำไมถึงคลิปเยอะแล้วก็บางเอ่อสองวันที่ผ่านมาขอโทษจริงๆไม่ได้อ่านไลน์นะคะสำหรับของที่หลายคนโทรมาไลน์มาส่งให้แล้วเมื่อวานนี้กับวันนี้ส่งไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำมนต์นะคะส่วนที่เหลือที่ใครทักมาจองมาก็ถ้าใคร เอ่อยังไม่ได้ก็ทักมานะคะสำหรับชุดแรกส่วนชุดต่อไปก็ท่านผู้ชมก็เอ่อติดตาม ไปเอ่อ เอาด้วยตัวเองนะคะถือว่าให้ไปเอาด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าแอดมินก็มีแค่นั้นแล้วก็ส่งให้แค่นั้นนะคะ สำหรับใครที่โอนเงินมายังไม่ได้ก็ทักมา ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะตัวเลขโชคลาภตัวเลขโชคลาภนะคะ ของหลวงตาภูเวียงนะคะงวดที่แล้วนี้เข้าเต็มๆเลยนะคะ สำหรับงวดนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางอีกเช่นเคยนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกสามนะคะ อันนี้เราก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมก็เดินทางไปกับกับแอดมินเลยนะคะ ก็ เอ่อ สำหรับท่านใดนะคะท่านผู้ชมที่ เข้ามาติดตามรับชมนะคะต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่า คลิปของเรา คลิปของเราเนี่ย การถ่ายคลิปของเราอาจจะไม่มืออาชีพเท่าไหร่เนาะบางคนก็ เอ่อว่าอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นบางทีก็เอ่อพูดไม่สุภาพนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะถ้าเกิดไม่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 ถูกใจใครหลายๆคนเนาะบางทีก็ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคำติชมนะคะเราก็จะนำมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรับปรุงในการทำคลิปนะคะเราไม่ได้ว่าเราเราขอบคุณมากที่ท่านได้คอมเมนต์มา อันไหนดีไม่ดีก็ช่วยช่วยคอมเมนต์มานะคะก็ติติงติเตียน ติเพื่อก่อนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะอันไหนไม่ดีแอดมินก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ท่านเข้ามาติดตามรับชมก็ขอขอบคุณมากจริงๆขอขอบคุณมากจริงๆนะคะ เราบางทีเราก็ทำคลิปแบบ สบายๆก็ไม่ได้ซีเรียสมากเนาะเราก็ทำแบบเหมือนแบบ กันเองอะไรอย่างนี้นะ สำหรับคลิปคลิปตายุทธนะคะคลิปของคุณตายุทธนะคะก็ บางคนก็อาจจะว่าเราไม่สุภาพเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยเนาะบางทีเจ๊ตังก็ คุยกับคุณตาแบบกันเองเกินไปเนาะ อันไหนไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะคะก็จะปรับปรุงแก้ไขก็แล้วกันเนาะเพราะเวลามันออกสื่อแล้วมันอาจจะดูไม่เหมาะสม นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามไปกับเราแล้วก็ไปกับเราแล้วก็ให้กำลังใจเราแล้วก็กดไลค์ให้เรากดแชร์ให้เรานะคะแล้วก็ไปติดตามเพจให้เรานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขอาจจะมีเข้าอาจจะมีหลุดหลุดนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้าอาจจะมีหลุดนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาด้วยแล้วก็บอกตัวเลขหลวงตาภูเวียงไปด้วยนะคะเดี๋ยวแอดจะย้ำตัวเลขครั้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังก็แล้วกันนะคะตัวเลขของหลวงตานะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมเดินทางมากับเรานะคะ ถ้าเราไปถึงนนทิยาพารวยเมื่อไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปใหม่ลงคลิปใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ